ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เศรษฐกิจไทยนั้นประสบกับปัญหาภาวะโควิด -19 ระบาดนะคะคุณผู้ชมคะเรายังยืนยันว่าระบบสถาบันการเงินของเราค่ะพี่โอแข็งแกร่ง
ครับ
แต่มาณวันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีมาตรการบางอย่างที่ออกมาป้องกันเพื่อไม่ให้สถาบันการเงินเหล่านั้นเนี่ยจะต้องล้มหายตายจากไป
ครับ พิษการระบาดของไวรัสโควิดตอนนี้กำลังออกฤทธิ์ออกเดชเต็มที่
ค่ะ
แม้ว่าอัตราการติดเชื้อในประเทศเราจะลดลง แต่พิษของโควิด ได้ส่งผลให้ภาคธุรกิจของประเทศไทยตกอยู่ในอาการเดียวกัน นั่นคือโคม่า มีการประเมินว่าเศรษฐกิจของประเทศไทย จะติดลบประมาณ 8-10% เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องแก้ปัญหาเหล่านี้และถึงตอนนี้คนที่จะแก้ปัญหาไม่ใช่ลุงตู่คนเดียว จะเป็น3คนนี้ในภาวะที่ยังไร้ขุนคลังมาทำหน้าที่นั่นก็คือนายกลุงตู่จะต้องปั่นซาเล้งต่อไป นะครับและต้องปั่นให้เร็วที่สุด
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจหัวหน้าทีมเศรษฐกิจต้องทำหน้าที่นี้
ขนข้าวขนผักขนไม้ขน ชีวิตขนอุตสาหกรรมขนรถยนต์ขนการท่องเที่ยวไทยออกไปขายให้ได้ นะครับในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีตอนนี้คุณสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชาจะต้องทำหน้าที่ create คิดว่าจะจูงใจให้ผักผลไม้เราขายได้ยังไงไม่เช่นนั้นเกษตรกรเดี้ยงสลบ SME ตายกันเกลี้ยงภาคอุตสาหกรรมสลบ ในขณะเดียวกันคนที่จะทำหน้าที่อีกตัวหนึ่งครับ ที่จะทำให้กลไกการเงินเรา เดินหน้าไปได้ไม่เป็นอุปสรรคในภาวะที่คนในประเทศโดยเฉพาะผู้ประกอบการภาคธุรกิจที่เป็นหัวจักรสำคัญต้องการเงินไปหมุนไปหล่อเลี้ยง ไปจ้างพนักงานไปซื้อวัตถุดิบเพื่อทำธุรกิจประคองตนไปให้ได้นั่นคือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ คุณเศรษฐพุทธ
สุทธิวาฒนฤพุทธ
ท่านจะมาเข้ารับตำแหน่งและต้องหาวิธีการครับแก้ปัญหาก๊อกที่ตัน
ค่ะ
กติกาที่คุมอยู่ ทำไมเป็นเช่นนั้น มาดูนี่ นี่คือตัวเลขล่าสุดที่ ADB ธนาคาร
เพื่อการพัฒนาเอเชีย
เพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย
ค่ะ
บอกว่า GDP ประเทศไทยปีนี้ครับ ADB เขามองมาจากข้างนอกมองมาที่เรา บอกว่าเศรษฐกิจเราจะติดลบ 8%
ใช่
ใกล้เคียงกับแบงก์ชาติไหม
ใกล้เคียง
นี่ราชการมองยังตัวองค์กรขนาดใหญ่มองยังบวกอยู่ แต่ของเอกชนเราบอกว่า 10% ครับ 10% GDP ขนาดเศรษฐกิจของเรา7ล้านล้านหายไป 10% เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ล้านล้านขั้นต่ำ
ค่ะ
หายไปเลยเงินหายไปจากระบบ ปีหน้าจะโตได้ 4.5% ADB ว่าอย่างนี้
ค่ะ
มาดูครับ ทุกคนบอกกันคุณวิลาสินีบอกว่าดูภาคการส่งออกที่เป็นหัวจักรเราแบงก์ชาติบอกว่า
ลบ 10.3 ลบ5ถึงลบ10
กกล. บอกว่า สภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือ
ลบ8
หอการค้าไทย
ลบ10ค่ะ
แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับ รายได้จากการส่งออกเรา เป็นหัวรถจักรหลัก 70% นำมาหล่อเลี้ยงคน ให้เกิดการจ้างงานให้อยู่ดีกินดีให้มีเงินไปซื้อคอนโดให้มีเงินไปซื้อรถยนต์
ให้มีเงินใช้จ่าย
ใช่
ค่ะ
สภาวะแบบนี้ยุ่งมาดูตัวนี้อันนี้เป็นตัวใหญ่เลยต้องบอกว่าฮือฮากันมาก พูดกันอยู่กันเยอะแต่ในวงจำกัดและแบบเป็น Exclusive ครับ แต่ตัวเลขนี้เห็นแล้วสะดุ้งสะเทือนแน่นอนครับ ภัทร ประเมินว่า GDP ปี 63 จะติดลบ 9% ปี
ใช่
64 จะโตขึ้นมา 3.4% เขียว ปรับลดขึ้นมาจาก
ใช่
5.2 เป็น 3.4
คือเขามองว่าก่อนหน้านี้น่าจะโตได้สำหรับปี 64 แต่ดูแล้วเนี่ยอาจจะเหนื่อยพี่โอก็เลยปรับลดจาก
ครับ
5.2 เหลือ 3.4
ภัทรให้เหตุผล 3 ประการที่เป็นความท้าทายของประเทศไทย 1
การฟื้นตัวอยู่ในระดับต่ำค่ะโดยเฉพาะการเปิดให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาในช่วงไฮซีซั่นเนี่ย มันอาจจะทำให้เข้ามาไม่ได้และส่งผลกระทบให้การคาดการณ์เนี่ยมันรุนแรงมากกว่าที่ผ่านมา
2
เศรษฐกิจผ่านจุดต่ำสุดแล้วก็ล็อกดาวน์ไปแล้วก็จริงนะพี่โอที่แบงก์ชาติพูดถึงแต่ภัทรมองว่ายังคงมีผลกระทบต่อเนื่องทั้งการล้มละลายของบริษัทแล้วก็ตัวเลขการว่างงานส่งผลต่อเงินในกระเป๋าตังค์ของประชาชน
3
สัดส่วนหนี้เสียของ SME แล้วก็รายย่อยที่ต้องกลับมาจาก ที่ต้องกลับมาชำระหนี้หลังจากการช่วยเหลือจะหมดลง
ครับ
เขาต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้ดังนั้นการใช้จ่ายก็จะลดลงไปด้วย
นี่ภัทรประเมินสถานการณ์เป็นแบบนี้
ค่ะ
ภัทรบอกว่า GDP ปี 63 ที่ติดลบ 9 เนี่ยนะครับมาจากนักท่องเที่ยวปี 64 ที่ลดลงเนี่ยปี 64 ถึงจะฟื้นตัว และใช้เวลา 3-4 ปีเศรษฐกิจไทยจะกลับมาเท่ากับโควิด สัดส่วนของเศรษฐกิจที่หายไปถึง 15% มาจากตัวเลข ของพิษโควิดทั้งสิ้นภัทรไปสำรวจตัวหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟัง ไปสำรวจขีดความสามารถ ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นมาตรฐาน ของประเทศ บริษัทมี700บริษัทสำรวจพบออกมาว่ามี100กว่าบริษัท ที่ ในปีนี้ EBITDA เนี่ยจะติดลบ EBITDA คือรายได้ ของบริษัทก่อนหักภาษี
อืม
จะติดลบคุณวิลาสินีติดลบยังไงเขาบอกว่า
อืมค่ะ
คุณบรรยงบอกว่าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีบจ.ถึง 23% ครับ ที่ EBITDA ติดลบหากนับเป็นขนาดของสินทรัพย์จะตกประมาณ 15% ของบจ.ทั้งหมดครับ และเมื่อพ้นการพักชำระหนี้ของแบงก์ชาติแล้วในเดือนตุลาคมนี้ล่ะ
ค่ะ
บริษัทเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นหนี้เสียครับ
หรือว่า NPL
และขนาดของหนี้เสียมันจะลากไปทั้งหมดคุณคิดว่าจำนวนเท่าไหร่ ทั้งหมดถ้าเป็น NPL เนี่ยจะตกประมาณ 12% ครับ จะทำให้ระบบ
โอ้โห
ทั้งระบบของธนาคาร
ค่ะ
มีหนี้เสียเพิ่มขึ้นเป็น 12%
อันนี้รวมนอกตลาดแล้วเหรอพี่โอ
รวมของบจ.ตามสัดส่วนคิดตามสัดส่วนแล้ว
นี่แค่บจ.อย่างเดียวนะ
ใช่ ใช่
เออ
เขาบอกว่าทำไมเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
เพราะบริษัทไทยเนี่ยกู้เงิน1 ใน 3ของระบบธนาคารพาณิชย์
อืม
แต่ถ้ารวมการกู้ยืมพวกหุ้นกู้ และเงินต่างๆประเภทตั๋วเงินแล้วจะคิดเป็น1 ใน 4ของระบบธนาคาร
อืม
ถ้าบริษัทเหล่านี้เจ๊ง แบงก์ก็จะมีหนี้เสียเพิ่มขึ้นทันที นะครับประมาณ 12% จากที่เป็นอยู่ปัจจุบันแบงก์มีหนี้เสียอยู่ตกประมาณเขาบอกว่า 3% แบงก์ชาติจัดชั้นของหนี้ที่ต้องกล่าวถึงเป็นพิเศษกลุ่มนี้คือค้าง2
ค่ะ
เดือน
อืม
ไม่เกิน3 เดือน2 เดือน ภาคธุรกิจ 800,000 กว่าราย
5% กว่า
รายย่อย 300,000 กว่ารายรวมแล้วเป็นล้านกว่าราย
2% กว่า อ๋อ 7.68% ค่ะ
คิดเป็น 7.68% ทั้งหมดแต่ทั้งระบบ
ต่อ NPL นะ
3-4% ถ้าหากกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นทะลุทันทีครับ
ค่ะ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาล่ะครับ มันจะเกิดปัญหาที่ระบบแบงค์ครับ ระบบแบงค์จะเป็นปัญหามากถึงตอนนี้ผู้ว่าการคนเก่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวิรไทยสันติประภพ
คุณไทย ค่ะ
มีคำสั่งไปชัดเจนห้ามแบงค์จ่ายเงินปันผลระหว่างกาล ปันผลระหว่างกาลก็คือเงินปันผลที่ประเมินเอาว่าน่าจะเป็นเช่นไรและจะจ่ายกันประมาณเดือนสิงหาคม ห้ามจ่าย
รวมถึงห้ามซื้อหุ้นคืนด้วยรับซื้อหุ้นคืน
จะห้ามซื้อหุ้นคืนด้วยอันนี้ประกาศแล้ว
ประกาศตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมา
ครับให้มีผล
ใช่
การบังคับตรงนี้มีผลระหว่างกาลอย่างเดียวแต่ล่าสุด มีจิ้งจกตัวใหญ่
ยังไงคะ
บอกว่า
ค่ะ
รัฐบาลโดยเฉพาะ คนที่ทำหน้าที่ดูแลระบบเศรษฐกิจอยู่ทั้งหมดจะเสนอให้แบงก์ งดปันผลในงวดสิ้นปี
อ้าว แบบนี้คนถือหุ้นแบงค์พี่โอหลายคนเขาบอกถือหุ้นแบงค์เนี่ยรอปันผลอย่างเดียวเลย
เก็บเงินปันผล ที่เป็นกำไรไว้เพื่อไปดูแลระบบเศรษฐกิจไม่ให้พังถามว่าทำได้ไหมมาดูนี่คือมาตรา 30 ของพรบธุรกิจสถาบันการเงินผมไปค้นมา
ค่ะ ค่ะ
ให้อำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยในการกำหนดเป็นการทั่วไป ให้สถาบันการเงินดำรงเงินกองทุนเป็นอัตราส่วนกับสินทรัพย์หนี้สินภาระผูกพันหรือตัวแปรอื่นใดตามขนาดของสินทรัพย์หนี้สินภาระผูกพันหรือตัวแปรและความเสี่ยงรวมทุกประเภทแต่ละประเภทได้ ให้อำนาจแบงก์ชาติทำได้ ห้ามปันผลห้ามทำได้ครับไม่ต้องอาศัยมติที่ประชุม มาดูและเขาปันผลในแต่ละปีเท่าไหร่
มาดูดีกว่าตัวนี้น่าสนใจ
นี่คือตัวเลขรวมที่เราทำสรุปผลออกไป
ค่ะ
ปันผลของธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
สีฟ้านั่นคือปี 62 มกราถึงธันวา เขาปันผลกันเท่านี้ครับ
78,100 ล้านบาท
เกือบแสน มีปันผลระหว่างกาลอีก
อันนี้คือปี 63 มกราคมถึงมิถุนายน 17,952 ล้าน
นี่ทำไว้
นั่นปันไปแล้ว
ประเมินกันว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นการปันผลประมาณแสนกว่าล้าน เอาเงินแสนกว่าล้านนะครับมันเป็นเงินกองทุนรองรับ การพังทลายของหนี้เสีย
ค่ะ
นโยบายนี้จะสำลิดผลหรือไม่ รอลุ้นแววว่าบรรดาธนาคารไม่ยอมครับ
ผู้ถือหุ้นเนี่ยคงแบบว่าจ่อยไปตามๆกันเลยพี่โอ
แนวคิดนี้มาจากคุณบรรทูลล่ำซำครับ คุณบรรทูลบอกว่าสถานการณ์จากไวรัสโควิดที่ระบาดเงินกองทุนของแบงค์ถ้าไม่เป็นศูนย์ถือว่ากำไร ไม่กินทุนถือว่ากำไรเพราะฉะนั้นทำอะไรได้ตอนนี้ต้องทำครับเก็บส่วนทุนเก็บกำไรไปดูแลลูกค้าไม่ให้เกิดปัญหาหนี้เสีย
กำไร
ไม่เช่นนั้นระบบการเงินมันจะพังเหมือนปี 40 ครับ
ค่ะทั้งหมด